ครับอันนี้ก็เป็นกระชังน้ำนะครับ มุ้ง 16 ตานะครับ2x2 นะครับ โครงดีกระชังต้องดีนะครับ กระชังของเราเกรดพรีเมียมนะครับ เคลือบ UV นะครับ2ชั้นเนื้อจะมันวาวนะครับ จะดูสังเกตง่ายเลยนะครับ เนื้อจะมันวาวถ้าออกแดดนะครับ
Duro. Duro.
ครับอันนี้ทางลูกค้าเห็นนะครับก็คือโครงกระชังน้ำนะครับ ขนาด 2x2 นะครับ อันนี้ท่อ 1 นิ้วนะครับ ทางลูกประมงไทยจัดให้ท่อหนาพิเศษนะครับ ท่อใหญ่ 1 นิ้วนะครับ ในชุด gift set ของเขานะฮะเราก็จะให้ข้องอไปนะครับทั้ง 4 ด้านนะครับผม ส่วนด้านกว้างและยาวเราจะตัดท่อนละ 1 เมตรหมดนะครับ อันนี้เราจะให้ข้อต่อตรงให้ ข้อต่องอให้ อันนี้โครงหนาแน่นทนทานพิเศษนะครับ เราทำค้ำกลางให้นะครับผม เราติดข้อต่อ 3 ทางให้ตรงกลางนะครับ เพียงลูกค้านะครับ ซื้อชุด gift set นี้ไปนะครับ ลูกค้าหาถังน้ำนะครับรองด้านล่างนะครับ ทั้ง 4 มุมนะครับ ผูกเชือก กระชังนะครับมัด สามารถลงน้ำเลี้ยงปลาได้เลย เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการลงน้ำนะครับ
Duro.
ครับอันนี้ก็จะมา present นะครับ มุ้งกระชัง 16 ตานะครับ อันนี้มุ้งเกรดพรีเมียมนะครับ ของเราจะเป็นเกรด A นะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อมันวาวนะครับ เคลือบ UV นะครับ2ชั้น ดูจากแสงแดดจะเห็นนะครับ มุมมันวาวนะครับ สีเขาจะมันวาวเลยนะครับ อายุการใช้งาน 1-2 ปีนะครับ จะดูสินค้าอย่างอื่นก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะครับ มุ้งถักก็มีนะครับอวนก็มีนะครับ มุ้งถักนี่ก็จะน้ำผ่านง่ายอาหารผ่านดีนะครับ อายุการใช้งานของมุ้งถักก็ประมาณ 2-3 ปีนะครับ มุ้ง 16 ตาราคาย่อมเยาวหน่อยก็อายุการใช้งานประมาณ 1-2 ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมากระชังกลางกระชังแล้วลงน้ำให้ดูนะครับ อันนี้ขนาด 2x2 นะครับผม
Duro. Duro. Papi, dame más duro, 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 duro.
ครับ อันนี้นะครับทางลูกประมงไทยก็จะมารีวิวนะครับ โครง PVC กระชังน้ำนะครับ อันนี้ที่ทางลูกค้าเห็นก็จะเป็นกว้างยาว2x2 นะครับ ทั้งชุดกระชังก็จะเป็นลึกเมตรครึ่งนะครับ2x2 นะครับ ลึกจากน้ำลงไปนะครับเมตรครึ่งนะครับ ขนาดกว้างและยาว2x2 นะครับ มีทุกขนาดทุกไซส์นะครับ เมื่อทางลูกค้าสั่งมานะครับ เราจะมีเก็บ gift set นะครับ จัดให้นะครับ ประกอบแบบนี้นะครับ ทุกขนาดเลยนะครับ ขนาด PVC นั้น 1 นิ้วนะครับ หนาพิเศษนะครับ มีค้ำกลางให้นะครับ ทางลูกค้าสามารถไปหาแกลลอนน้ำหรือ ทุ่นอะไรก็ได้นะครับ ติดทั้ง 4 ด้านสามารถลงใช้งานได้เลยนะครับ แน่นหนาแข็งแรง